มันก็ได้ แล้วกันหุ่มยังเนาะจอมยุทธ ห้อยเพิ่นเอางัวมาใหม่ครับนี่ เท่าไดล่ะปะ มองเสียว
แปดพันเพิ่นสิขาย
อืมแปดพัน มองสิบ ไป ตัวผู้ครับ รอดหมื่นครับตัวนี้ก็ได้
เราขายแล้วก็โดนสองพันเลย เต็มมัน
เพิ่นเพิ่งเอามาบ่เจ้านี่
โอ้ยตัวไปตัวไปตัวมันหลด
ต่อตัวให้ตัวมันโลด
ของเพิ่นของเพิ่นจะไป กวนน้อง
เท่าไรเพิ่นสิเอาตัวนี้ตัวขาว
แปดพัน
แปด
มันผิดกับปูนสีมันก็ผิด
ตัวดำเท่าไรฮะ
อาศัยว่ามันบ่เปลืองกับหัวที่ได้
ฮะตัวดำเพิ่นสิเอาหลายปานใดนะ
ตัวละแปดพัน
โอ้ซ้ำกัน แปดแปดแปด ตัวนี้แม่นางครับความสูงก็สิประมาณเมตร ยี่สิบห้า เมตรยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่แหละตัวขาวตัวดำครับ แปดพันแปดพัน เจ็ดพันห้า ให้ ให้กันอยู่เจ็ดพันห้า โอ้ พวก งัวเนื้องัว ผูน้อย ใส่รอดมือนี่ เอามานี่ว่าแต่ ว่าแต่รถมาหอดครับพี่น้อง หุ่มใส่กันว่ามัน ข้าวเหมาครับหอมว่ามัน ข้าวเหมา พายกระเป๋าสลอสแลอยู่นี่ท่าเขาคิ้วท่า ตองว่าชุดนี้ได้พี่น้อง ผู้ใดจับเสื้อก่อนผู้นั้น มีเอ่อสิทธิ์เว้าก่อนครับพี่น้องคุยก่อน ถ้าเสือกหลุดมือมือใดนี่ก็ ทั้งนี้สิเขาสวมเลยครับ แต่ว่ายังบ่ปล่อยครับ สองเจ้านี่ เอามาสามตัวตัวแรกไปแล้วครับพี่น้องตัวแดง ตอนนี้เพิ่นอยากได้สิบห้าห้าร้อยครับสองตัวนี้แพ็คคู่ ดำหนึ่งขาวหนึ่ง
โอ้เสือฝาเสีย
นั่น
เอาจังซี่ไปจะตีเอาจังไหน เจ้าเล่นหาพันมาไป ไปประกาศต่อโดนมัน
ย้อนห้าพัน
ให้เวลาอีกนาทีเดียว
ย้อนหมื่นห้าแพ็คคู่ เป็นไงไหวบ่
แล้วแล้ว
แล้วแล้วเท่าไหร่
ตัวละเจ็ดพันห้า
สิบห้า เอาแล้วพี่น้องจบแล้วเอาจนได้ พอเอาจนได้ บ่ยอมป่าเลย มันหายากเด้อว่าติ
เออมันหายากร้อยใส่พอดีแหละร้อย
ครับ หลอดหมื่น
รายละแปดพัน รายละแปด
ปานทองคำครับพี่น้อง หายากกว่าสั่นห้อยเพิ่นว่า โอ้ยรูปล่ะผู้ตาเขาคิ้วอยู่ทั้งปุ่นพี่น้อง บ่ได้แล้ว นอกจากจะมาให้ นอกจากจะมาให้กำไรเพิ่น
เอาอยู่บ่
อืม เอาสิแม่
ตัวละเจ็ดพันห้า
เราซื้อแล้ว
ครับเรียบร้อยครับ จบ หนึ่งแม่นี่พี่น้อง คือคักแท้เนาะ อาดลาดศรีสะเกษครับ
ยิบคนยิบด่าเห็น ว่าบ่เห็นนั่นเลย ยิบขอท่าดีอยู่
ของผู้ใดพอทองพัน
ของพ่อท้องพัน
โอ้ไอ แม่นาง
แม่นางแม่นาง
มานหรือจังไดครับหรือวัน
บ่บ่ยังบ่ได้ทับเด้
โอ้คนพี่พี่น้อง
ยังเป็นสาว ปีกว่าๆเกือบสองปีนี่ละ ปีปลาย
ครับ กะสิใกล้ พอทับพอสมแล้วล่ะเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วสิเป็นสัตว์แล้วล่ะ
ครับ ร้อยสี่สิบห้าบ่ขาดดอกพี่น้องมีบวกพร้อมร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้ เครื่องดำ แข้งขาว่ามันง้อผูครับใหญ่เล็บงาม ครับ เปิดเท่าไรล่ะอันพอทั้งพันตัวนี้งัวงามเฮา
ลักสามนี่ละ
สามหมื่น ครับ พี่น้องเอ้ย
เปิดไว้ลักสามนี่ละ
สะอ่อนเด้อพี่น้องนี่
ทางเสือมัน
ครับ หนังหนาดีอยู่พี่น้อง
พอขายได้
เปิดไว้หลักสามครับสามหมื่นพี่น้องเอากระจังต่อรองเอาครับถ้าอยากได้น้ำเพิ่น
สิ้นก็ฮอดเนื้อก็ถึง
เออ
<laughs> มันใหญ่มันใหญ่
หู้เนาะ
ก็พอ
บายเบิ่งกี่ละ
พอไปได้
ครับถือว่าหู้เติบอยู่ดอกพี่น้องบ่แมันย่างกระดูกกระเดก
มันยาก เขาแต่งกันใหม่กันบ่ได้แต่งเขา
สามหมื่น
เขาเฮ็ดให้เขาเก่งโพด
ไอ้จักตัวพอทองพันของเขาได้มามื้อนี้
เอาว่านี่บ่นี่สองแม่แม่ลูกนี่ละ
โอ้ทั้งขวามือนี่ ว้าด
นี่ละ
เป็นแม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกเด้แม่ก็ท้องแล้วเด้
หมานแล้วบ่เป็นเป็นเป็นบุญ <laughs> แม่ลูกแล้วก็แม่ท้อง
แม่ท้องได้หกเดือนกว่าแล้วเจ็ด
หกเดือนใส่หยังมาแล้วพอทองพันนี่
ใบสมยังอยู่ในเขาแต่ว่าเจ้าของเอามาเศร้าซ้ำอีกยันบ่มั่นใจก็เลย ท้องแล้ว
ตรวจแล้ว
ตรวจเรียบร้อย
อุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ร้อยร้อยแล้ว
ครับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
หกเดือน
หกเดือนขึ้น
ครับ
หกเดือนเสร็จ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกคือกัน ใหญ่เลิกครับตัวนี้ก็ได้พี่น้องแม่มัน สิลูกสามมั้ง
ลูกสาม
ในท้อง
เออเออลูกสามในท้อง
เราเห็นหยังล่ะลูกเพิ่นบัดนี้กงกูกงโกอยู่นี่
สวัสดี
<laughs> เอาลูกเบิ่งดิล่ะที่ละแม่นาง
สูงก็สิท่อแม่แล้วนี่นี่
ความสูงสิประมาณร้อยสี่สิบบวกคือกันตัวนี้ก็ได้ สูงเกือบสิซ้ำแม่ แม่นาง ก็สิพร้อมทับพร้อมสมคือกันตัวนี้ก็ได้ เขาเปิดแยกว่าพ่อหรือเปิดแพ็ค
เปิดเปิดคู่ก็ได้
ถ้าแพ็คสองในสามนี่สองแม่กับแม่มะเอ่อ แม่นางกับแม่ม่านนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองอ่ะราคาห้องแล้วพ่อเนาะ
ราคาห้องต่อรองเอา
แยกก็ได้อยู่
ได้ได้ได้ครับได้
ครับ เฉพาะแม่ม่านเท่าไหร่
พอแม่ม่านบ่ มันก็สิเกือบสี่หมื่นพุ่นละสามหมื่นปลาย
สามหมื่นกว่า
เออ
ก็คุยกันเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
สามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดไปนี่ละ
ครับแม่นางนี่เท่าไหร่พ่อถ้าแยก
แม่นางนี่มันก็สิรอดเศร้าอยู่
โอ้หลอดซาวอยู่แมันบ่เอา รายการครับพี่น้องคุยกันเบิ่ง เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
สิบแปดศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่ พ่อทองพันครับผมเอาขอบคุณครับ
ครับผม
ฝากพี่น้องครับผม จัดมางองามใหญ่ๆเลยใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องมื้อนี้ หัวเลี้ยง ใส่ใหญ่ๆครับราคาถือลงถือว่าหลายแล้วพี่น้องช่วงนี้ ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สนามห้วยหินลาดครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม พบพ่อกันได้ ทุกวันศุกร์ครับสนามห้วยหินลาดครับพี่น้อง สนาม ใกล้ๆกับสนามกุลคำครับพี่น้องเป็นสนาม เอ่อถือว่าสนามน้องครับสนามน้องกุลคำครับพี่น้องสนามนี้ ทุกมื้อวันศุกร์ครับเพิ่นเปิดทำการ เป็นสนามที่นายฮ้อยมักมา เอางัวไป ต่อสนามใหญ่โคกเจริญครับมื้อวันเสาร์มื้ออื่นพี่น้อง นายฮ้อยจากเซกาจากโซนบึงกาฬครับเข้ามาสนามนี่พี่น้อง อ่ะเบิ่งแล้วขอกำลังใจนะพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง
เจอกันอีกแล้วสวัสดี
ครับผมสำบายดีเนาะพ่อเนาะ
สบายดีสบายดี
ครับผม เอา ของเจ้าบ่ห้อย
ครับผม
สองแม่บ่
ครับสองแม่
เอาเบิ่งแม่นางตัวนี้ครับพี่น้องแดงๆนี่นางน้อยเอ้ยบ่นางน้อย แดงน้อย <laughs> ทับสมไปเนาะครับเนาะ
นี่บ่ครับยังครับยัง
อ่ะแม่นางแม่สาวครับ สูงสิประมาณร้อยสามสิบครับเครื่องดำพี่น้อง บ่มีตำหนิหยังเนาะห้อยเนาะประกันตำหนิให้ครับงัวเลี้ยง
ครับตอนนี้ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับตัวแรก
ตัวนี้บ่ครับ
แดงๆนี่ ครับ
หมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดเนาะราคาห้องก็ต่อรองเอา ตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้ก็แม่นครับ
อ่าหัวโลนครับเฮ็ดเขาแม่นี่หัวงามตัวนี้พี่น้อง
แม่นางคือกันครับ
ตัวยาวครับตัวนี้พี่น้องยาวอลาดเลยพี่น้อง ความสูงร้อยสามเจ็ดสามแปด ร้อยสี่ร้อยสี่สิบได้ครับตัวนี้พี่น้องสูสีครับร้อยสี่สิบบวกลบ เครื่องอยากอมจังหน่อยครับตัวนี้พี่น้อง เท่าไรครับตัวแม่หัวโหลน
อันนี้ป่ะครับ
เปิด
อันนี้ก็หมื่นแปด
หมื่นแปดอ่ะ ต่อรองได้ครับ
ง้อคอกครับเลี้ยงธรรมชาติ
หัวเลี้ยงกินยาเนาะ
ครับผม
อ่า หมื่นแปดกับหมื่นเจ็ด ต่อรองได้ทุกชุดทุกตัวเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ห้า
เจ็ดสามศูนย์ห้า
ครับผม
ห้อย
อัน พ่อใหญ่พรครับ
พ่อใหญ่พรนะครับเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณครับห้อยอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ฝากครับผมฝากแม่นางสองแม่ครับ ได้หยังมาบ่หมอน้ำมื้อนี้
ได้แม่ลูกคมหนึ่งกับแม่นางตัวหนึ่งจ้ะ
ใส่คมเลยเนาะ นี่บ่
จ้ะ
ลูกตัวแม่ โอ้สิซ้ำแม่ล่ะ
ลูกซ้ำแม่แล้ว
ลูก ลูกตัวเมียครับพี่น้องความสูงสิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ แม่ก็สิประมาณร้อยสามสิบครับความสูงเครื่องดำ แม่เป็นยังไงครับท้องว่างเรื่องใด
อันนี้บ่รู้คือกันจะซื้อมา
คุยกันท้องว่างซะก่อน
จ้ะ
ครับ ง่ายๆ เท่าไรครับแม่ลูก
เศร้าหกห้าร้อยจ้ะ
สองหมื่นหกห้าร้อย ถือตัวละสิบสามกับสิบสามหน่อยๆ อ่าทหารสองเด้อพี่น้องอันนี้แต่ว่าถ้าแยกกะจังว่ากันครับอันนี้
ยกได้แยกได้จ้ะต่อรองได้พอ
ครับแยกได้อยู่เพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วพี่น้องครับ สองหมื่นหกห้าร้อย
สองหมื่นหกห้าร้อย
ครับโคมลูกตัวแม่ได้สองแม่อ่ะมาเบิ่งแม่นางครับตัวนี้ ความสูงสิประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดคือกันตัวนี้ เครื่องดำนางน้อยครับตัวนี้ หูเนาะหล่ะเนาะ เท่าไรครับนางน้อยล่ะ
เก้าพันห้า
หื
เก้าพันห้า
หลักพันเก้าพันห้า มองเอาบ่หรือคุยได้จังหน่อยอยู่นี่
ต่อรองได้นิดหน่อย
โอ้พี่น้องเอ้ย ถามว่าไก่เนาะครับเนาะต่อรองได้อยู่ ครับ โอ้ตัวบ่มันตัวน้อยได้พี่น้อง เก้าพันห้าครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกพุ่นละ เครื่องดำ สีกระแดงดีพร้อมพี่น้อง
เลี้ยงอยู่
ครับสายเลี่ยงได้การครับพี่น้องรอดหมื่น เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดจ้ะ
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
พ่องัวหมอน้ำ
จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับหมอน้ำไปทางไหน
เป็นอยู่ทางใต้
อ่าเลาะเบิ้งควายบ่
จ้ะ
<laughs> สนามน้อยครับพี่น้อง หาแนวให้พี่ให้น้องเบิ้งครับวันศุกร์ เอ่ออยู่สนามหัวหินลาดครับพี่น้องในส่วนของ เอ่องัวเลี้ยงก็ ยังถือว่า ยังฝืดอยู่พี่น้อง ได้เอากลับ หลายผู้หลายคนครับพี่น้อง ไปสู่กันต่ออยู่สนามใหญ่พุ่นละสนามห้วยเอ่อสนามโคกเจริญครับวันเสาร์มื้ออื่นอ่า ในส่วนของงัวเนื้อนี่มีอะไรเกี่ยงตับครับพี่น้องเรียบร้อยเบิดครับ ห่างใหญ่ทั้งขอนแก่นแลนเข้ามาเจ้าหนึ่งก็ได้งัวผูไปหาตัวครับพี่น้อง เอากลับแล้วครับอ่า ป่านทองคำครับงัวผูช่วงนี้พี่น้องอ่ะ กา ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมสนาม หัวหินลาดครับพี่น้องทุกมื้อวันศุกร์พบๆกันได้ครับพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ